Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สำหรับการทดลองนี้นะคะ พี่ตั้งชื่อให้ว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศนะคะ เราใส่เสื้อให้มันแล้วทำให้เขาไม่ดำแบบนี้
วันนี้เราจะมาเล่นไอซ์สเก็ตใช่ไหม ค่ะเคยมีคนลบไหมคะ
มีค่ะ มีทุกวันเลย เออ เออ
ช่วงเด็กฝึกงาน
วันนี้หนูทดลองจะพาน้องๆมาค้นหาความลับสุดมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในผักและผลไม้กันค่ะ โอ้โห กินกล้วยอร่อยเลยนะ สงสัยจะชอบกินกล้วยน่าดู
พี่เพลคะหนูชอบกินกล้วยมากเลยแต่ว่าคือแม่เนี่ยซื้อมาให้หนูเยอะมากจนบ้าเลยแล้วหนูกินไม่ทันน่ะพอจะมีวิธีที่ทำให้กล้วยเนี่ยมันแบบเก็บไปได้นานๆเนี่ย
อ่าแน่นอนชาบูชาบูรู้ไหมว่าในผักผลไม้ที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้มันมีเวทมนต์วิเศษด้วยนะ
ฮะมีเวทมนต์อยู่ในกล้วยหนูเลยเหรอ
อ่าใช่แล้วมันมีวิธีการทำให้กล้วยที่เราเห็นเนี่ยมันสุกได้ช้าลงแล้วก็ชนิดอื่นๆก็ทำได้เหมือนกัน
จะมีได้ไงล่ะ
อ่าชาบูก็ต้องลองไปฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์การเกษตรดูจะได้รู้วิธีการเหล่านี้อยากไปฝึกไหมล่ะ
จ้าจ้าจ้า
โอเคจะได้เก็บกล้วยได้นานๆใช่ไหมงั้นกินหมดเดี๋ยวพี่พาพาไป นี่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาบูนี่คือพี่วันนะคะ เห็นใส่ชุดแบบนี้แน่นอนว่าพี่วันต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่
วิทยาศาสตร์
วันนี้ค่ะน้องชาบูเขาอยากมาฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยค่ะพี่วันคะเพราะเขาอะสงสัยว่าเอ๊ะผักผลไม้เนี่ยมันมีมนต์อะไรซ่อนอยู่ด้วยหรอ
ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้มาฝึกงานกับพี่วันนะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ฝากเด็กคนนี้ด้วยนะคะพี่วันค่ะ
ค่ะ
สู้ๆนะ
ตอนนักวิทยาศาสตร์การเกษตร
ทำไมวันนี้น้องชาบูถึงอยากมาเป็นนักวิทยาศาสตร์คะ
เพราะว่าหนูอยากลองทดลองว่าสมมุติถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
คิดว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรคะ
เออน่าจะเอาไว้ทดลองเหรอคะ
อ่าใช่คำตอบหนึ่งคือถูกเลยทดลองและวิจัยและช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะอย่างเช่นพี่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะทางการเกษตรก็จะพัฒนาแล้วก็วิจัยเกี่ยวกับพวกเอ่อผักผลไม้หรือว่าต้นไม้ที่เกี่ยวกับการเกษตรทั้งหมดเนาะชาบูเคยทำการทดลองวิทยาศาสตร์อะไรบ้างไหมคะ
ที่วาปาค่ะก็คือมันจะมีแบบเป็นช่วงๆค่ะเป็นทดลองวิทยาศาสตร์แล้วก็เอาก้อนน้ำแข็งมาก็เทไฟมันก็ฟู่เลย
อ๋อเป็นภูเขาไฟเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นนักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นมาบ้างแล้ว แสดงว่าวันนี้ต้องทำการทดลองของเราได้แน่นอนนะคะ พร้อมที่จะฝึกงานเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือยังคะ
พร้อมค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ ก่อนทำการทดลองนะคะ ไปกันเลยค่ะ อ่า เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมหนูสงสัยว่าทำไมเราต้องใส่ถุงมือใส่แว่นแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวด้วยล่ะคะ
อ่า เพราะการทดลองแต่ละครั้งนะคะ เราจะใช้สารเคมี สารเคมีที่มีอันตรายและไม่มีอันตราย แต่ว่าการทดลองวันนี้ไม่อันตราย ไม่ต้องใส่แว่นตาได้ วันนี้นะคะ พี่จะมีการทดลองให้น้องชาบูทดลองถึง สี่ การทดลองเลยเนาะ ก่อนที่จะทดลองเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า อุปกรณ์ชิ้นแรกคือเครื่องแก้วที่เรียกว่าบีกเกอร์
บิ๊กเกอร์
ทรงเขาจะคล้ายๆแก้วเห็นไหมคะ
ค่ะ
จะมีปากแหลมแบบนี้เอาไว้เทสารเคมีได้ อันนี้เรียกว่าบีกเกอร์นะคะ
เออ
อันนี้เรียกว่า
ที่คีบ
อ๋อ ที่คีบ forceps หรือว่าที่คีบ ปากคีบนั่นเองนะคะ
และอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือแท่งแก้ว แท่งคนสาร เวลาเราเทสารเคมีลงไปใช่ไหมคะ เราก็จะผสมกัน ส่วนอันนี้นะคะ เรียกว่าหลอดทดลอง ก็มีหลายขนาดเหมือนกัน อันนี้ขนาดใหญ่สุดที่มีในห้องนี้เลยนะ โอเค อีกอันนึงนะคะ ก็คือจานที่เอาไว้ใส่แอปเปิล อันนี้เขาเรียกว่าจานเพาะเชื้อ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเพาะเชื้อ เราเอามาวางแอปเปิลเฉยๆค่ะ
หนูอยากรู้ว่าทำไมสีมันไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือการทดลองของเราเป็นการทดลองที่หนึ่งนั่นเองที่ตั้งชื่อให้เขาว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศ เรามาดูกันว่าแอปเปิลจะไม่กลัวอากาศยังไงแอปเปิลนะคะ ปกติแล้วในเนื้อแอปเปิลเนี่ยเขาจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า polyphenol oxidase นะคะ เขาจะทำปฏิกิริยากับสารประกอบที่ชื่อว่าฟีนอลนะคะ จะทำปฏิกิริยาได้นั้นต้องอาศัยอากาศเข้ามาช่วยด้วยมีอากาศ มีเอนไซม์ มีฟีนอล สามอย่าง ทำให้เขากลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อ่า และอีกอันหนึ่งเขาไม่ดำเพราะอะไร วิธีการทำนะคะ ให้มันขาวแบบนั้นก็คือเราจะใส่น้ำตาล
ตาลกับน้ำ
กับน้ำเปล่า น้ำหนึ่งถ้วยกับน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเทอันนี้ลงไป เทน้ำตาลลงไปก่อนนะคะ
ก็คนเหรอคะ
ค่ะ
แค่น้ำตาลกับน้ำเปล่าเนี่ยทำให้แอปเปิลเนี่ยมันไม่ดำเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลกับน้ำเปล่า น้ำเกลือกับน้ำเปล่า หรือว่าน้ำมะนาวกับน้ำเปล่า อันนี้ก็จะช่วยได้หมดเลย แต่จะช่วยให้เขาไม่ดำได้แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง
ค่ะ
เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองเอาแอปเปิลที่เราผ่าไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำตาลที่เราผสมไว้เลย
ลอย
อ่า มันจะลอย เรากดลงไปให้จมนิดนึง โอเค เรียบร้อย
กด
นะคะ ก็จะทำแบบนี้แล้วก็แช่เอาไว้ หนึ่งถึงสอง นาที พอเสร็จแล้วเราก็เอาออกมาซับให้หมาดๆแล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้คุณพ่อคุณแม่กินได้เลย ก็จะได้แอปเปิลที่จะมีความขาวไม่ดำแบบนี้นะคะสำหรับการทดลองนี้นะคะ พี่ตั้งชื่อให้ว่าแอปเปิลไม่กลัวอากาศนะคะทำไมมันไม่ถึงไม่กลัวอากาศ เราใส่เสื้อให้มันแล้วก็คือเราเอาไปจุ่มน้ำหวานแบบนี้ เสื้อที่เป็นน้ำเชื่อมนั่นเองนะคะ เขาก็จะไม่กลัวอากาศแล้วนะคะ
นี่ค่ะเสื้อ
เป็นไงบ้าง ง่ายไหมคะ การทดลองแรก
ง่ายมากเลยค่ะแล้ว
โอ้
เราจะได้ทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
อ่าการทดลองต่อไปนะคะ เราจะทำการทดลองเกี่ยวกับกล้วย
อยากกิน อยากกิน
<laughs> ชอบไหมคะกล้วยอ่ะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ
กล้วยชนิดไหนที่หนูชอบไหนลองเดินไปดูซิ
กล้วยอันนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่ากล้วยอะไรเอ่ยรู้ไหม
กล้วยไม่สุก กล้วยไม่สุก
อ่ะ <laughs> กล้วยไม่สุก
กล้วย
เขามีชื่อว่ากล้วยหอม
กล้วยหอม
เนาะอาจจะเห็นว่าเขามีหลายสีเลยเห็นไหมคะ อันนี้ยังเป็นสีอะไรอยู่
ค่ะ เขียว
อันนี้สี
เหลือง
ออกเหลืองแล้วอันนี้แหละอะไร
เน่า
หวายสีเหลืองออกเน่าไปเลยนะคะ เราจะเข้าการทดลองที่สองกัน การทดลองที่สองพี่ให้ชื่อว่ากล้วยใส่เกราะวิเศษเนาะ
ใส่กรอบพิเศษหมายถึงอะไรเหรอคะ
อ่าเกราะวิเศษในที่ในวันนี้นะคะก็คือถุงพลาสติกชนิดพิเศษก็คือถุง Active อันนี้เรียกว่าถุง Active นะคะ เวลาเอามาใส่กล้วยเนี่ยเขาจะทำให้สุกช้าลง ให้เปรียบเทียบอย่างนี้ อันนี้เห็นกล้วยสุกเยอะไหม อันนี้ตั้งไว้แค่สองวันเองนะ
เยอะเกิน
จะเน่าแล้ว เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้อยู่ในถุงแบบนี้ เราเก็บเกี่ยวผลผลิตมานะคะ ได้กล้วยที่มีสีเขียวเนาะ เราจะไม่อยากให้เขาสุกเกิน เราจะใส่ถุงแบบนี้
ถุงแอคทีฟ
Active เออ ถุง Active นะคะ เขาจะช่วยดูดซับนะคะก๊าซเอทิลีนที่กล้วยผลิตออกมา
ดูดซับดูดซับ
เออ
ดูดซับ
ถ้าเขาอยู่ข้างนอกแบบนี้เขาจะไม่ดูดซับก๊าซเอทิลีนนะคะ จะผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะทำให้เขาสุกขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะไม่มีตัวดูดซับสารก๊าซเอทิลีนเนาะ อันนี้คือกล้วยหอมที่บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกปกติที่ไม่ใช่ Active นะคะ จะเห็นว่าอยู่ในถุง Active ยังเป็นสีอะไร
เขียว
แต่ถ้าอยู่ในถุงธรรมดาเป็นสีอะไร
สด
อ่า แต่ถ้าไม่ใส่ถุงเลย
เน่า
วาย เพราะฉะนั้นนะคะ มันเป็นวิธีหนึ่งที่เอาไว้ช่วยเกษตรกรในการขนส่งนะคะ เอากล้วยไปขายให้ถึงมือลูกค้าที่แบบว่าได้รับแล้วยังสดใหม่อยู่เนาะ เขาจะยืดระยะเวลาเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะ รู้ไหม ถ้าพี่นะคะ ให้น้องชาบูเลือกถุงว่าจะเอากล้วยใส่ถุงไหนดี น้องชาบูจะเลือกแบบไหนดีคะ แบบนี้แบบนี้เรียกว่าถุง
Active
ถุง Active เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าห้างเนาะในห้างเนี่ยส่วนมากจะใช้ถุง Active นะคะในการบรรจุกล้วยเอาไว้นะคะยืดอายุการสุกของมันนั่นเองเนาะสองการทดลองแรกนะคะเราทำเกี่ยวกับการทดลองผลไม้เนาะเดี๋ยวการทดลองอีกสองอันที่เหลือจะเป็นผักเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราใช้ผักอะไรบ้างเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พักกันแป๊บเดียวค่ะ แล้วกลับมาสนุกกับการทดลองผักพิเศษกันต่อ
ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานเนาะเขาก็ยิ่งมีฟองอากาศเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามองไม่เห็นนั่นเองที่เรียกว่าก๊าซออกซิเจน